สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวคู่รัก 5G ทุกท่านนะคะ วันนี้เห็นพวกเรามายืนเรียงอยู่แบบนี้ แปลกใจละสิ พวกเรามีภารกิจนะคะ ภารกิจอะไรคะคุณเคนวันนี้
พวกเราจะไปเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์นะคะเซอร์ไพรส์น้องสาวคุณเคนนะคะ
นะครับ
ก็คือน้องลิ้นจี่นะคะที่ดอยแม่สลอง
จังหวัดเชียงรายครับ
จังหวัดเชียงราย ใช่ค่ะ แล้วก็เห็นพวกเรามีของเยอะขนาดนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปตั้งแคมป์กันด้วยนะคะ
เพราะว่าแม่สลองอากาศหนาวแล้ว
อากาศหนาวแล้วนะคะแล้วก็
นะครับ ไปรับลมหนาวกันครับ
พวกเราเตรียมเสบียงอะไรกันไปเองด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปทำอาหารด้วย และก็อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือ เจ
เจลแอลกอฮอล์นะคะของเลอสกินนะคะ
ลแอลกอฮอล์นะครับ ครับผม
เราจะไปทำกิจกรรมไลฟ์สดนะคะ แจกของให้ลูกเพจนะคะ เพจคู่รัก 5G นะคะ ที่ดอยแม่สลองด้วยจะได้เห็นบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็น My Mask นะคะ แมสทางการแพทย์นะคะ กล่องสีเขียวๆแบบนี้ เจอกันแน่นอนนะคะ ที่ไลฟ์สดที่ดอยแม่สลองนะ โอเค
แจกฟรีนะครับ แจกฟรีนะครับ
แจกฟรีเหมือนเดิมนะคะรอดูว่าเราจะมาเล่นเกมอะไรกันนะคะ
แจกฟรีให้ลูกเพจเรานะครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวทุกคนนะคะ แยกย้ายกันเอาของขึ้นรถได้เลย ตอนนี้สายแล้ว รีบเลย
เราจะไปเซอร์ไพรส์เนาะ
ลุย ยังไงนะ
เซอร์ไพรส์น้องลิ้นจี่เนี่ย
ใช่ค่ะ
อย่าเพิ่งบอกนะครับ อย่าเพิ่งบอกนะครับห้ามบอกนะครับ
ห้ามบอกใครนะคะ
เดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นช่วงเป็นช่วงให้ดูนะครับ มาเตรียมตัวเลยพวกเรา
ไป คู่
คู่รักห้า
ห้าอะไร
คู่รักห้าอะไร
5G
เย้
เย่หน่อยตอนนี้เย่หน่อย
เกือบไม่รอด
อ่ะ
เย่
เย้
เย้เริ่มเก็บของ
เริ่มเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะไปเลยค่ะ
เริ่มเก็บของ อ่ะ ตอนนี้นะครับ เส้นทางของเชียงรายเชียงใหม่เชียงรายนะครับดีแล้วนะครับหลังจากที่ซ่อมมาหลายปีเนาะ หลังจากที่สร้างมาหลายปีเลยตอนนี้เส้นทางก็ดีแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
ที่ไหนเอ่ย
พัก <laughs> ที่เชียงรายค่ะ ระหว่างทางไปเชียงราย ตรงนี้ก็คือจุดก่อนที่จะถึงน้ำพุร้อนนะคะ
น้ำพุร้อนนะครับ
ใช่ แล้วพอดีข้างทางมันมีขายของเยอะ
เรา
ใช่
มาดูกันนะครับ นี่ครับ กล้วย นะครับ
มีต้นไม้ด่างด้วยทุกคน
อ๋อต้นไม้ด่างเลย
<laughs> นี่มะกอก
เอ๊ะตรงนี้เรียกยังไงครับคุณป้า
ฮะ
เขาเรียกอะไรคะ ที่นี่
นี่
ที่
เขาเรียกว่า
โป่งน้ำห้อนเจ้า โป่งน้ำห้อน
อ๋อโป่งน้ำร้อน
เจ้า
โป่งน้ำร้อนนะครับโป่งน้ำร้อนนะครับ
น้ำร้อน
นี
นี่โป่ง่น้ำร้อนเรียงกระเป๋าแม่
อันนี้คืออะไรครับคุณป้า
อันนี้มะกอกเจ้า
มะกอกนะครับตำ
ที่ตำส้มตำเหรอ
กอกเอาใส่น้ำพริกกิน
ส้มตำ ตำส้มตำก็อร่อย
อันนี้มะนาวอันนี้มะเขือเขือนี่สับปะรดหวาน
โอ้โหมะนาวสวย โอ้โห อันนี้ขายอย่างไรครับ
อันนี้ขายกันอัน30
ถุงละ 30เหรอคะ
อ๋อ ถุงละ 30
เจ้า
เดี๋ยวหนูมาเอาเนาะเดี๋ยวเอามาแวะ
หวาน
ถุงหนึ่ง
เจ้าแม่ขาย
เดี๋ยวจะมาซื้ออันนี้นะ
เดี๋ยวหนูว่ามานะคะเดี๋ยวหนูไปเดินเล่น
อย่างอื่นนี้ซื้อร้านอื่น
ดูกันเนาะ
แต่อันนี้จะมาซื้อกับป้าเนาะนี่กล้วย นะครับ
ตามมาเลยค่ะ
นี่เอาก็จะ
อันนี้เห็ดอะไรคะ
เห็ดแดงเจ้า
เห็ดแดงโอ้ผมเคยเห็นเลยอ่ะนี่
แม่
แดง
มีสองบ้านสามบ้านนะเอาไปให้พอนะ
ไปต่อ นี่เดี๋ยวเรามาแวะดู
เธอไม่ซื้อเหรอเห็ด3อย่าง
กำลังดูอยู่ว่าเห็ดอะไร
นี่นะครับยังมีนะครับ นี่ยาวเลย
โอ้ทุกคนดู ยาวไปนู่นเลย
นี่ผลไม้แปลกๆนะครับ
อันนี้ลูกอะไรคะ
มะแฟนมันเปรี้ยวๆอยู่ในป่า
ไม่ใช่มะเฟืองใช่ไหมคะ
ใช่ คล้าย
ไม่มะเฟืองลูกใหญ่
มัน
อันนี้
นี่มะแฟน
เคยเห็นแต่มะเฟืองนะคะอันนี้มะแฟง
มะแฟงนะครับ
มะแฟง
ผลไม้ป่านะครับ
เปรี้ยวๆเหรอคะ
เปรี้ยวๆจิ้มเกลือค่ะ
โอ
นี่นะครับ
้ มีแตงญี่ปุ่นด้วยนะคะอันนั้นดอกอะไรอะคะ
นี่เกาลอดดอย นั่นดอกนางลาว
กินยังไงคะเนี่ย
เอาแกงแคค่ะ
อ๋อ
ทำกับข้าว
แกงแค
แกงแคฟักทองสวยมากค่ะ
จ้า อะโวคาโดก็มีค่ะ
นี่นะครับ ครับผม
โอ้เสาวรสเยอะมาก
จ้า ดอก
เสาวรสก็มีเนาะช่วงนี้
นี่นะครับเสาวรสเยอะมากเลยร้านนี้ นี่นะครับ
มาเดินดูก่อนเจ้า แม่ค้างามนะเจ้าร้านนี้
<laughs> เอ๊ะชุดที่ใส่นี่เป็นชุด
มูเซอร์ค่ะ
มูเซอร์เนาะ
สวย
อ๋อสวยมากเลยชุดมูเซอร์นะครับ
เห็นกล้องแล้วหนึ่ง
<laughs> โอ้โหผลไม้ตรงนี้โตมาก
โอ้ถั่วถุงละ20 บาทเท่านั้นเองนะคะทุกคน เยอะมากเลยนะคะเยอะมาก
นี่นะครับ
ช่วงนี้เสาวรสออกเยอะเนาะ
นี่นะครับ เสาวรส
มาซื้อสวรสหน่อย
ครับผม
อยากขายอยากขาย
<laughs>
เอ๊ะมันม่วงนี่เราซื้อไปปิ้งได้ไหม
เดี๋ยวเดินขอเดินรอบหนึ่งก่อนนะครับ
มันม่วงนี่เราซื้อไปปิ้งได้นะ
ได้
35 3 โล 100 3 โล 100เลยอันนี้เอาไปปิ้งกินได้เลย
เอาปิ้งได้เอานึ่งได้
เอาไปเผาไป
ข้างในจะเป็นสีแดงใช่ไหมครับ
สีม่วงสิคะ
อ๋อข้างในเป็นสีม่วง
นี่เป็นมันม่วงนะคะไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นนะคะมันม่วงของไทยเนี่ยแหละนะคะดี
โอเค ภาคเหนือนะครับมาภาคเหนือได้กินหลายอย่างเลย
มันม่วงนะคะ
คุณป้า มะนาวอะไรนะ มะนาวภูมิ
ไม่ต้องเสียถุงป้า
นี่นะครับ
ป้าไม่ต้องเสียถุงละ
นี่นะครับมะนาว
หนูใส่นี่แล้วกัน
ไม่ต้องเสียถุงเลย
ใส่นี่ดีกว่า
นี่นะครับคุณเปิ้ล
โอเค
เราจะเอามะนาวนะครับไปทำซี่โครงนะครับสเต็กซี่โครงนะครับ
ไปค่ะ นี่นะคะเราก็มาถึงแล้วนะคะบ่อน้ำพุร้อน
นี่ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
บ่อน้ำพุร้อนค่ะ ทางไปเชียงรายค่ะระหว่าง
ระหว่างเชียงใหม่เชียงรายเนาะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เรียกยังไงครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าบ่อน้ำร้อนแม่ขจานค่ะ
บ่อน้ำร้อนแม่คาจารนะครับ
บ่อน้ำร้อนแม่ขจาน
ค่ะ
นี่ค่ะโชว์ไข่หน่อยค่ะป้า
มีไข่ต้มขายด้วยตะกร้าละ20ค่ะ
ขายยังไงคะ อ๋อนี่นะคะมาขายใกล้ๆหน่อยค่ะ คุณเคนคะมาดูใกล้ๆเราจะมีทั้งไข่ นกกระทานะคะแล้วก็ไข่ไก่ อุ้ยอยากกินทั้งสองไข่เลยเอาอันไหนดี
ก็เอาอย่างละอันนะ
เอาอย่างละอันค่ะ
เดี๋ยวต้มมาให้เนาะนั่งในร้าน
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะไปต้มเองครับ
อ๋อ มีแบบต้มเองไหมคะ
มีค่ะน้ำมันดิบอยู่
เราจะ
หนูอยากไปต้มเอง พาหนูไปเลยได้ไหม
อยากได้
คุณป้าพาไปเลยครับ
ป้าให้ป้าพาไป
คุณป้าขายไข่มากี่ปีแล้วครับตรงนี้
นานแล้วค่ะ
ประมาณกี่ปีครับ
ประมาณนะ20 ปีแล้ว
โอ้โหถือว่าเป็นเซียนเลยนะครับ
กลับมาเร็ว
เซียนต้มไข่เลยนะครับโอ้โหน้ำพุ
อุ้ยร้อนอ่ะให้ป้าต้มให้ดีกว่าไหม
ปุบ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 
แล้วก็ยืนอยู่ไกลๆ
ใช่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 
เดี๋ยวป้าต้มอันนึงป้าต้มอันนึงโอ้ค่ะ
นี่ดูป้าด้วยนะครับต้องมีไม้ด้วยนะครับเพราะน้ำพุพุ โอเคประมาณกี่นาทีครับคุณป้า
4 นาที
เชิญมาฝั่งนี้หน่อย
10 นาทีเนาะ
ค่ะ 4
4 นาที
4 นาทีนะ
ค่ะระวังนะตรงนั้นร้อนนะคะน้ำ
เราจัดเวล ครับผมเราจะ
ปกติเราต้มไข่นะคะพยางมาต้มเนี่ยถ้าในน้ำเดือดทั่วไปเนี่ยประมาณ7 นาทีครึ่งนะคะแต่ว่าน้ำพุร้อนเนี่ยเนื่องจากมันร้อนมากก็เลยแค่4 นาทีเนาะป้าเนาะ
ค่ะ
4 นาทีเท่านั้นเอง
โอเค วางเลยครับคุณเปิ้ลวางเลยครับ
ได้มาแล้วค่ะ
ได้ไข่มาละเดี๋ยวเราจะกินกับอะไรครับคุณเปิ้ล
ส้มตำค่ะ
ไป
ไป
มาเรามากินส้มตำนะครับ
นี่ค่ะ ไข่นะคะ ไข่นกกระทาแล้วก็ไข่ไก่ที่เราไปต้มมากับน้ำแร่แล้วเรียบร้อยนะคะ
นี่นะครับ
ยังร้อนอยู่เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวลองแกะดู การที่เราต้มกับน้ำแร่นี่เราได้แร่ธาตุเข้าไปด้วยไหม
มันก็มีส่วนนะ
นะมัน
น้ำแร่ธรรมชาติ
เหมือนมีความรู้สึกพิเศษมากกว่าการต้มกับน้ำเปล่านิดนึงหรือว่าเราคิดไปเอง
บรรยากาศก็ได้ไง
มัน
นี่ ให้ทุกคนดู นี่นะครับ
และนี่
และนี่ก็คืออุปกรณ์วัยรุ่นทำอะไรอะ
เตรียมมา ค่ะ เตรียมอุปกรณ์จ้ะ
ทำอะไรอะวัยรุ่น
โอ้ยมันก็ต้องแบบพริกไทยนิดนึง
นี่ จัดไป เอาแล้วนะครับผมโอ้ยเดี๋ยว
ฮะ
ผู้ชมดูนิดนึงผู้ชมดูนิดนึงนี่นึกว่า
เข้าปากแล้วนะ เข้าปากแล้วนะ
<laughs> ไม่ใช่ ดูนิดนึงว่าหลังจาก
ว้าว
นี่นะครับ โอ้ยขนาดนั้นเชียวเหรอ
กับน้ำพริกไทย อร่อยอ่ะ
นี่นะครับ ส้มตำ อร่อยนะครับใครที่แวะมาเชียงใหม่เชียงรายนะครับแวะน้ำพุร้อนนะครับ มาชิมได้นะครับ นี่นะครับ
โอ้โหหน้าตานัวมาก
นัวมาก ฝนตกแล้วครับทุกคน
อยู่ดีๆฝนก็ตกเฉยเลย
ท้องฟ้าสดใส และแล้วพวกเราก็มาถึงเชียงรายนะครับ เราใช้เส้นทางเลี่ยงเมือง เลี่ยงตัวเมืองเชียงรายนะครับ
รถอะไรอ่ะดูแลเหรอ
โอเค ต้องใส่หน้ากากก่อน
สวัสดีค่ะขายยังไงคะ
เอาอย่างไรเจ้า
ขายอย่างไรครับสับปะรด
ภูแล ภูแลเหรอคะ
เอาเป็นลูกเหรอคะ
ครับผมเอาเป็นลูกครับ
5 โล 100
5 โล 100
ค่ะ
อ๋อเอา 5 โล
อ๋อ
100
เอา100เนาะ
เอา100คุณป้าขายมากี่ปีแล้วครับ
ขายมาหลายปีแล้วค่ะ
อ๋อขายมาหลายปีแล้ว
ค่ะ แต่ช่วงโควิดที่หยุดไปเพิ่งมาเนี่ยค่ะ
นี่นะครับ อ๋อช่วงโควิดหยุดไป
ค่ะ
นี่นะครับ5 โล 100นะครับ
ค่ะ5 โลค่ะ
นี่
มาถึงเชียงรายต้องสับปะรดภูแลนะคะ
ครับผม
ใช่ไหมป้า
โบราณจะหวานกรอบ
นี่ครับโอ้โห
มีเคล็ดลับในการปอกไหมคะป้า
โอ
ค่ะมีอยู่
้
มีอยู่เหรอ ขอเคล็ดลับในการปอกหน่อยค่ะ
ถ้าปอกอย่างนี้เสร็จแล้ว
ปอกหนึ่งลูกก่อนปอกหนึ่งลูกก่อน
ถ้าปอกเสร็จแล้วนะ
ให้ป้าบอกให้ดูหน่อยได้
ปอกหนึ่งลูกครับนี่ต้องใช้มีดพิเศษนะครับ นี่เรามาดูกัน นี่
อ๋อ
อ๋อมีดช็อต
มันต้องมีอย่างนี้นี่เอง
นี่นะครับ ตรงนี้เลย นี่นะครับข้างทาง ดังอยู่นะครับสับปะรด เล็กนะครับส่งจีนด้วยนะครับคนจีนชอบมาก
เพราะว่าเวลาเขาปอก
ชาวต่างชาติก็ชอบนะครับฝรั่งก็ชอบ
แน่เลยอ๋อมันอยู่ที่มีดนี่เอง
นี่นะครับ 100 บาทได้เยอะขนาดนี้นะครับโอ้โหแถมลูกนี้ด้วย
นี่ไงคะนี่นะคะออกมาแล้วค่ะ
นี่นะครับ ออกมาแล้ว ขึ้นดอยแล้วครับ
ดอยแม่สลองเลี้ยวขวาเหรอคะตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เอ้ยฉันขับเลยก่อน
ดอยแม่สลองเขาเขียนว่าไงอ่ะ
ตรงนี้เลยเหรอคะตรงนี้เลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ
ว้าวตื่นเต้นค่ะ นี่เหรอคะถ้าเรามาจากอีกทางนึงก็คือจะทางนี้ นี่ขึ้นแล้วนะคะ แบบโครงการหลวงแม่สลอง ว้าว สูงอยู่นะ
โอ้โห ขึ้นดอยละ รู้สึกหนาวๆนิดนึงแล้วนะครับอากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ
เปลี่ยนคนขับแล้วนะคะ
เป็นคนขับนะครับคุณเปิ้ลกับผมเปลี่ยนกันขับนะครับ แล้วก็ทรงใหม่นะครับน่ารัก <laughs> คุณเปิ้ลลองเปิดหน้าต่างดูสิ ลองเปิดกระจกดู
เคนเปิดก่อนสิ กล้าไหม
เฮ้ย ทำไมต้องเป็นเสียงละครด้วยอ่ะ <laughs> เปิดพร้อมกันไหม
ลองดู
มานะครับ ท่านผู้ชมนะครับดูนะครับ 2 1 action ว้าว
3 3 2
โอ้ ทั้งเย็นทั้งหนาวนะครับ
เอาปิดก่อนนะ
เอ้ย เดี๋ยวหาที่จอดรถ ใส่เสื้อกันหนาวหน่อยนะครับไม่งั้นกลัวไม่สบายนะครับ
ได้ ตอนนี้เราก็ได้ขับรถผ่านหมู่บ้านแม่สลองน้อยมาแล้วนะ
เดี๋ยวจะไปแม่สลองใหญ่ เวลาขับรถนะครับทางชันเนาะ
อย่างนี้นะคะ
เราใช้เกียร์นะครับ อยากใช้เบรกทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ ภาคกลางนะครับไม่ค่อยได้สัมผัสกับ
ว้าว
เส้นทางของดอยนะครับ
อย่างนี้นะอย่างนี้นะ
ส่วนมาก ก็จะใช้เบรกนะครับไม่ได้นะครับต้องใช้เกียร์นะครับ ต้องใช้เกียร์เนี่ยตอนนี้ผมใช้เกียร์หนึ่งเนี่ยส่องไฟที่เกียร์หนึ่ง นะครับ โดยที่เบรกนิดๆนะครับ ถ้าอย่างนี้เราจะไม่เสียเบรกนะครับแล้วก็เบรกจะไม่ไหม้แล้วก็มีความปลอดภัยสูงนะครับ
ค่ะ ทุกคนคะเราเริ่มเข้าหมู่บ้านแล้วหรือยัง
รู้สึกอยู่
ยังใช่ไหม อุ้ย
เมืองจีนยังไงไม่รู้
เริ่มแบบ บรรยากาศแบบ จีนๆสวยจังเลย นี่เรายังไม่ถึงใช่ไหมคะ
จะถึงแล้วตอนนี้ตรงนี้ก็ใช่แล้วนะ
ถึงแล้วเหรอ ใช่แล้วเหรอ
ขึ้นดอยนี้ก็ใช่แม่สลองแล้ว
อุ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้นนี่ไงมีป้ายแล
นี่ไงป้ายแม่สลองเห็น้ว่า
ว ดอยแม่สลอง
เย้
นี่นะคะ
เดี๋ยวนะครับ เราจะแกล้งลิ้นจี่นะครับก็คือตอนนี้ลิ้นจี่ยังไม่รู้ว่าพวกเรามาถึงแม่สลองนะครับ
ค่ะ
เลยค่ะ
มาม่าเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
เมารถไหมคะหมามะ
ไม่เมาวันนี้ดีมาก
โอ้ยเก่งจังข้างหลังเมารถไหมเดี๋ยวขอดูสัญญาหน่อย
วัน ไม่จะเจอหลานจะเจอหลานจะเจอหลานจะเจอลูกสาวเนี่ยไม่เหนื่อย
อะไรดิ เย้
เราตรงนี้หน่อยสิ
เย
เย้้
อะแผนเราเป็นไงอะแผนเราเป็นไง
จีน่า เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ สนุกมาก
แผนเราเป็นยังไงทุกคน
ก็เดี๋ยวถ้าไปถึง
สัญญา คู่รักค่ะ
ก็ไปจ้าเอเลย
คู่รักค่ะ
5G
เอ้
นี่เราให้ หมาม้าน้องสวงแล้วก็น้องจีน่าซอนย่าขับนำไปนะคะ
ข้างหน้านะครับ เรานำมาตลอดทางแล้วเนาะแล้วก็ถึงตอนนี้ก็
เพราะว่าเราจะได้ถ่าย
เราจะได้ถ่ายเจอ เมื่อกี้จอดรถวางแผนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
วางแผนเรียบร้อยแล้วนะ
นี่มีร้านอาหารจีนด้วยแหละ ถ้ามาแม่สลองนะครับ พลาดไม่ได้นะครับกับชา นะครับแม่สลองปลูกชาที่
จะถึงหรือยังคะ
หอมอร่อยนะครับ
ใกล้ยัง
ใกล้ถึงนะครับใกล้ถึงนะครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้น ดูซิว่าลิ้นจี่จะตกใจไหม <laughs>
เพราะว่าแกชวนตลอดเลยนะคะให้มาเที่ยวแต่พวกเราก็บอกว่ายุ่งนะคะงานยุ่งติดงาน
ติดงานเนาะ ก็ตอนนี้ก็มาม่าก็ออกคำสั่งว่าคิดถึงหลาน
ค่ะ
<laughs> ก็เลยมีโอกาสได้ขึ้นมา นี่นะครับแม่สลองเราจะเหมือน อยู่ประเทศจีนเลยนะครับ
ใกล้จะถึงแล้วนี่ นี่นะคะ
ถึงละถึงละ
ที่พักที่แม่สลองนี่มีเยอะมาก
ถึงละ นี่
ถึงแล้วป่ะ
บ้านลิ้นจี่นะครับ
ถึงแล้วถึงแล้วหลังนี้นะคะขวามือนี่นะคะ
ถึงแล้ว ใช่
แต่ว่าร้านขนมเปี๊ยะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะเดานะคะ
แกทำอะไรอยู่เนี่ย
เดาว่าแกต้องอยู่ร้านขนมเปี๊ยะค่ะเวลานี้ไฟยังเปิดอยู่นะคะ
เพราะว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยว
น่าจะทำออเดอร์อยู่นะคะ
ขึ้นมาแม่สลองเยอะนะครับแกรับออเดอร์
ใช่ อันนี้นะคะ ไทยสงวนใบชานะคะเป็นกิจการของคุณพ่อคุณแม่สามีน้องลินจีนะคะของน้องตูตูนะคะ
ถ่ายแกเลยถ่ายแกเลย
มาแล้วมาแล้ว สั่งขนมหน่อยค่ะ สั่งขนมหน่อยค่ะ
มาได้ไง มาแล้วทำไมไม่บอกกัน ยังไม่ได้เตรียมที่นอนให้เลย
สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องทีเจ น้องเอลซี่ โอ้
คิดถึงไหมคะ
ย
คิดถึงจิมาไหมคิดถึงไหมไอ้ยะ คิดถึงไหมลูกลิงโอ้ย
<laughs> มาถ่ายให้ นี่นะครับ
ลูกหมากับลูกลิง
น้องทีเจ กับเอลซี่นะครับไม่หนาวเหรอทีเจไม่หนาวครับ โอ้โห
คิดถึงปะ คิดถึงปะ
นี่นะครับ นี่นะครับ
อะไรเนี่ย ไม่บอกกันเลย
มาเซอร์ไพรส์
เป็นไงบ้าง
มาเซอร์ไพร
ปีที่แล้วก็เซอร์ไพรส์ปีนี้ก็เซอร์ไพรส์
ส์ เซอร์ไพรส์ไหมคะหนู
<laughs> รอบก่อนนะครับรอบก่อน
เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหม ทำอะไรอยู่คะ
นี่นะครับ
มาดูขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ100 ปีนะครับ
แล้วก็มีชาด้วยนะมีชาด้วย
เปี๊ยะ
มีชาด้วยนะครับมาแม่สลอง พลาดไม่ได้นะครับชาของแม่สลองเลยนะครับเอา
ชา
จีน่าเป็นคนขายเฉยเลย
จีน่ามาขายแล้ว
นะครับ
เฮ้ย
อ่ะเรามาดูกัน เรามาดูกันว่ามี นี่นะครับ
มีไส้อะไรบ้าง
คนหล่อ คนหล่ออูร้าน
มีไส้ถั่วไส้ไข่เค็มนะครับ
ได้ไงสูตรจากย่าบัวยายบัวใช่ไหม
อ๋อ นี่นะครับคุณยาย ถ่ายทอดวิชาให้นะครับ สูตร100 ปีนะครับสูตร100 ปี นี่นะครับ